ห้าวิ รับ ตัดผม นอกสถานที่ทั่วพระราชอาณาจักรประเทศไทย เสิร์ชบาร์เบอร์ อยากหล่ออยากเก๋ต้องไว้ใจเสิร์ช บาร์เบอร์นะครับ
อ่าขยับได้เลยครับขยับได้เลย ครับสะดวกเมื่อไหร่มาได้นะครับที่การกมล สะดวกเมื่อไหร่มาได้เลยนะครับที่การกมลครับ
ครับขอบคุณครับ อ่าเรียบร้อย
เจอกันที่การกมลนะคะหนาวนี้ค่ะ